เชิ้ตนะพี่ผ้าลินินผสมฝ้ายนะคะ พี่เสื้อเชิ้ตผ้าลินินผสมฝ้ายเป็นงานปักข้างหน้านะคะ แล้วก็เป็นกระดุมมุกแกะได้จริง แล้วก็ตีเกล็ดตรงนี้นะคะ พี่เป็นลูกไม้นะ ผ้านิ่มนะคะ แล้วก็แขนนะคะ แต่งเป็นลูกไม้แบบนี้ค่ะ ผ้านิ่มนะคะ พี่ผ้าใส่สบายกระดุมมุกแกะได้ทุกเม็ดนะคะ ด้านหลังนะคะ พี่จะเป็นผ้าลินินผสมฝ้ายนะคะ พี่รุ่นนี้นะคะ อกหน้าผ้า สี่สิบแปด ความยาว ยี่สิบเจ็ด นิ้วนะคะ พี่ อกหน้าผ้า สี่สิบแปด ความยาว ยี่สิบเจ็ด ค่ะ งานสวยมากนะพี่ เป็นคอปกนะคะ ให้แค่ สองร้อยสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ กับรุ่นนี้นะพี่ อกหน้าผ้านะคะพี่ สี่สิบแปด นะคะ พี่ ความยาว ยี่สิบเจ็ด นิ้ว เป็นงานปักทั้งหมดเลยนะคะ แขนลูกไม้เนื้อนิ่มค่ะ เป็นเกรดขายส่งเหมือนเดิม เอาไปแค่ สองร้อยสิบเก้า บาทเท่านั้น สีนี้นะคะพี่จะเป็นสีเขียวนะคะ เดี๋ยวไล่สีให้ดูนะ สีนี้นะคะพี่จะเป็นสีกะปินะคะ จะเป็นสีกะปิค่ะ งานเป็นงานปักให้อย่างดีนะคะ พี่งานสวยมากๆตัวนี้นะคะ สีนี้สีกรมนะคะ แขนเป็นลูกไม้เนื้อนิ่มนะพี่ อกหน้าผ้า สี่สิบแปด นะคะ พี่ความยาว ยี่สิบเจ็ด นิ้วค่ะ เอาไปแค่ สองร้อยสิบเก้า บาทนะคะ สีนี้สีดำนะคะ พี่สีดำค่ะ สีนี้นะคะพี่จะเป็นสีแดงนะคะ พี่เป็นแดงเลือดหมูนะคะ ค่าส่ง ยี่สิบเก้า บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนนะคะ พี่จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มนะคะ สีนี้นะคะพี่จะเป็นสีม่วงค่ะ อกหน้าผ้านะคะพี่ สี่สิบแปด นิ้วความยาวเสื้ออยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด นิ้วค่ะ กระดุมมุกแกะได้จริงทุกเม็ดนะคะ พี่แขนลูกไม้นะคะ ผ้านิ่มใส่สบายค่ะ เป็นเกรดขายส่งนะ และด้านหลังนะคะ พี่จะเป็นผ้าลินินผสมฝ้ายแบบนี้ค่ะ ด้านหน้างานปักให้อย่างดี ให้พี่แค่ สองร้อยสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ อยากดูตัวไหนนะคะพี่